เคยไปบ้านแอนนา นะครับประมาณเดือนกุมภาปี 2566 ตอนนั้นก็มีแม่สีตังไปด้วยก็มี คุณแป้งไปด้วยขอพูดชื่อเลยแล้วกันนะไม่ต้องเหนียมละไม่งั้นเดี๋ยวมัน ไม่มีข้อมูลอ้างเอง เป็นห้องพระชั้น2นะแล้วก็ คุยกันตั้งแต่เที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าเนาะมีฮิปโปอยู่ด้วยมีพุตเติ้ลอยู่ด้วยมีแอนนาอยู่ด้วยแอนนาจะเป็นพูดกับฮิปโปส่วนใหญ่แล้วก็มี แป้งแม่สีตังนั่งฟังอยู่แล้วก็มีพระ โอ้มีหลายอย่างเลยหลายศาสนาเลยอ่ะ เป็นสักขีพยานแล้วก็มีแฟนแอนนาเดินเข้าเดินออกเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามในพูดในห้องนั้นน่ะ ผมก็คิดว่ามันเป็นจริงใช่ไหม แต่ฮิปโปโอเคนะฮิปโปพูด วันนั้นกับพูด วันอื่นก็ตรงกันแต่เขาอาจจะพูดไม่ตรงมีบางอย่างเลย แหมจะไป ไม่อยากจะเอ่ยชื่อคุณมดดำเดี๋ยว ท่านจะก็มีการแอนนาก็เคยพูดไงว่าคุณมดดำเล่าให้ฟังว่ามันอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรประมาณเนี้ย แบบเขาก็บอกว่าอันนี้ผมถ่ายทอดคำพูดแล้วกันนะ แอนนาตอนเกิดเรื่องใหม่ๆแอนนาก็บอกว่าเดี๋ยวแอนนาจะโน่นจะนี่จะจัดการอะไรประมาณเนี้ยหมายความว่าคนมดดำก็บอกว่าเฮ้ยฝ่ายตรงฝ่ายโน้นอ่ะเขามีเงินเยอะนะแอนนาบอกแอนนาก็มีเหมือนกันเพื่อนๆและเองมีเป็นพันล้านหมื่นล้านเหมือนเขาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ หลังจากนั้นพอมันมีคนคนหนึ่งที่เขาไป ติดคุกพร้อมกับภรรยาอะไรประมาณเนี้ย ก็แอนนาก็มาบอกว่าพอไปเจอกันนะเขาก็บอกว่าเห็นไหมล่ะโมมันไม่ปล่อยไว้มันจัดการ อะไรประมาณเนี้ยอันนี้เขาพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์อะไรประมาณนี้แล้วนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ คนที่นั่งฟังอยู่อ่ะเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่ อุบัติเหตุหรอก ผมก็เปิดอะไรให้ดูอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนเนี่ยกล้าหน่อย กล้าที่ออกมา โอเคแต่อย่างน้อยเขา มีตัวแทนก็คือคุณฮิปโปละก็ขอบคุณนะที่คุณฮิปโปพูดแล้วคุณฮิปโปพูดเรื่อง ที่โชว์โทรศัพท์มือถือใช่ไหมที่ปอโทรศัพท์มือถือนี่ดูพวกเราใครโทรมาพูดให้ตรงกันนะ ฮิปโปพูดในห้องพักวันนั้นแล้วต่อหน้าสื่อฮิปโปก็พูดโอเค อันนี้ใช้ได้ก็ถือว่าเขาเป็นตัวแทนแล้วเนาะแต่คุณแอนนาด้วยเหตุจะไม่ตรงกันนี้ผมก็ ไม่ทราบเนาะ ว่าเพราะอะไรหรืออะไรไงก็ตามแต่ว่า ถ้ามันไม่ตรงอะไรเขาเข้ามาช่วยแก้ข่าวให้แล้วพอดี คนรักของแตงโมเขาไม่ออกมาให้ข่าวเลยอะ เราไม่ต้องการมาเอามาต่อสู้อะไรหรอกแค่ให้ข่าวที่เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยบอกไปว่ากลับมา เครื่องบินไฟไหนอะไรแค่ไหนมันแค่เนี้ย มันพิกุลมันร่วงหรือไงอ่ะ ใช่ไหมแล้วทีมงานจะได้ไม่คนที่จะเขาจะมาหาความจริงเขาจะไม่ไปงมก็ถ้าเกิดบอกมาว่าขึ้นไฟวันที่17นะที่นี้ที่ ดอนเมืองไฟนี้กลับมาเป็นไฟดึกวันที่19ไฟนี้ไฟนี้ไฟนี้โชว์ รายละเอียดให้อันนี้ก็จบใช่ไหม คนอื่นจะไม่ต้องไปงม ทีนี้ในเมื่อ ข้อมูลทุกอย่างอ่ะ มันสับสนหมดเลย แล้วก็กลายเป็นว่าพอเรา ให้ข่าวผิดเงี้ยเขาก็จะหาว่า แบบมโนแหกตาเอาต้องคิดดิถ้าเกิดของตำรวจทำไมเขาให้ผิดยังให้ได้เลย แผลก็ยังบอกว่าถูกมีดกรีด GPS ก็ยังแก้ได้โอ้ยมีอะไรตั้งเยอะแยะเรื่องนั่นทำไมคุณไม่ไปนั่นทางนั้นบ้างล่ะ คนประชาชนที่ก็มานั่งหาข่าวอ่ะในเมื่อคนใกล้ตัวไม่พูดคนใกล้ตัวพูดไม่ตรงกัน ผู้คนสนิทเงียบ ถ้าไม่มี DSI เนี่ยนะ เราก็คงจะ ตาเป็นต้ออยู่ ยังไม่สว่างเท่าไหร่การที่มี DSI เนี่ยต้องขอบคุณมากเลย อย่างน้อยเนี่ย มันเหมือนกับแสงสว่างจากสื่อเนี่ยมันเป็นตัวแยกระหว่างแวมไพร์กับคนได้ คนที่เรา นั่นน่ะเราไม่ต้องกลัว ก็ผมก็ชอบคุณบีมนะที่เขาพูดว่ามันไม่การติดคุกมันไม่ยากงั้นหรอกมันไม่ฟ้องกันยากหรอกพูดไปเลยพูดความจริงอย่าไปกลัวอยู่ต่อหน้าสื่อคุณพูดอยู่ต่อ DSI คุณก็พูดอยู่ผู้สื่ออยู่กับศาลคุณก็พูดมันจะเป็นอะไรเป็นไหมล่ะถ้าคุณพูดความจริงคดีเขาก็ไอ้นั่นกันเป็นหมดแล้วให้ศาลไปหมดเรียบร้อยรอตัดสินอย่างเดียวเนาะ ที่ผมมาวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าทาง เห็นผู้สื่อข่าวอะเขากินแห้วไงนะเห็นใจเขาอะเขามา2 วันน่ะ
หนู
นะ
ขอถามเรื่องกล้องวงจร
เดี๋ยวขอด่าก่อนได้ไหมก่อนถาม
โอเคได้กัน
คือโตๆกันแล้วไม่ใช่เด็ก เวลาเขาบอกว่า10 โมงเช้านี่ผมไม่ได้พูดถึงคนนี้นะขอพูดทุกคนเลยนะ คุณ สื่อเขาเยอะแยะประชาชนเยอะแยะรอดูพวกคุณอยู่ พวกคุณนัดน่ะเฮ้ยคุณมาให้มันตรงเวลาหน่อยคุณมาให้ ข่าวเขาแล้วคุณก็เข้าไปแล้วคุณก็เดินมาอีกที พลเมืองดีคุณทำได้ไหม คุณไม่มา คุณบอกเขาก่อนสิเขาจะได้ไม่มาเสียเวลา คุณจะโพสต์หรือคุณจะให้ข่าวก็ได้วันนี้ผมไม่มานะผมติดโน่นวันนี้ผมไม่มานะวันนี้ดิฉันไม่มานะเดี๋ยวฉันติดธุระช่วงนี้ ใช่ไหมผู้สื่อข่าวจะไม่มารอไม่ต้องมาเสียเที่ยว แล้วพอมาวันนี้ก็มาเมื่อวานแล้วเดี๋ยวพออาทิตย์หน้าก็จะเป็นอย่างนี้อีกแต่ไม่เป็นไรหรอกต่อไปใครไม่มาเรา ขุด เราเปิด ดีไหม เอางั้นไหม
เปิดอะไรคะ
เปิดที่ส่งไปให้ไงว่าแต่ละคนมีข้อมูลส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะให้ประชาชนคุณต้องการให้ประชาชนทำอย่างนั้นใช่ไหม คุณต้องการให้ประชาชน รวมตัวกันแล้วเปิดเพจ แล้วก็นั่นเลยไหม กรุณาช่วยมาหน่อยสิครับ คุณพลเมืองดีคุณข้าราชการน้ำดีทั้งหลายคุณมาคุณให้ความร่วมมือเต็มที่ คุณอย่าไป อย่างนี้เนาะ ไม่งั้นคุณไม่มาหลายๆครั้งเดี๋ยว พิรุธมากๆประชาชนไปร้องเรียนเป็นคดีพิเศษขึ้นมานะคราวนี้จะเดือดร้อนมีเกี่ยวพันถึงข้าราชการเกี่ยวพันถึงความไม่โปร่งใสอ่ะเพราะฉะนั้นขอให้โปร่งใส เนาะโอเคที่ผมมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะผมจะไปทำงานแล้วแต่ว่าน้องเขาบอกว่าอาจารย์ หนูแห้วเลยแห้วมา2 วันแล้วแล้ววันก่อนก็นั่นอีกดูดิเขารอตั้งแต่เช้าข้าวไม่ได้กิน พอถึง บ่ายโมงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้อะไรวันนี้ก็ไม่ได้อะไร เนาะผมก็เลยไม่ไหวของขึ้นน่ะ ก็เปียกฝนนะดูชุดน่ะ มาแบบนี้ใส่รองเท้าแตะมากลัวอะไรล่ะเราพูดความจริงฟ้าไม่ได้ผ่าซะหน่อยเนาะอ่ะโอเคเลิกบ่นแล้วจบ
คุณขอเรื่องกล้องหน้ารถนิดนึงค่ะคุณโบเขาออกมาปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เสียงเขาคุณหมอมีข้อมูลตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ อะไรนะ
เรื่องรถไอ้กล้องหน้ารถอะค่ะ
เขาไม่ได้ปฏิเสธอะไรนี่
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เสียงเขา
เอาไม่ไอเสียงนั้นผมก็ไม่เสียงนั้นผมก็ไม่ได้เป็นคนให้ข่าวผมก็ไม่ได้เป็นให้ผู้สื่อข่าวนะไอเสียงไอที่ว่าอะไรอะที่บอก เสียงอะไรนะ
ทิ้งไว้ตรงนั้นทำไมสงสารมันว่ะ
ทิ้งไว้ตรงนั้นอะไร ไม่ใช่นะที่ผมไปดูที่ผมโพสต์ใน Facebook เป็นอะไรเป็นไม่มีเสียงกับมีเสียงเพลง ของ When You Believe ของ วิสนีย์ของ แมเรียแค่ของมาริแคเรียแค่นั้นใช่ป่ะไม่มีอย่างอื่นเปิดเสียงดังแค่นั้น ส่วนคลิปจริงๆอ่ะมันยาวมัน30 นาทีคือต้องดูว่า ที่มาที่ไปมันเป็นไงก่อน เนาะที่มาที่ไปของ กล้องหน้ารถเนี่ยคือตั้งแต่สมัยกฤษณะละ เนาะกฤษณะเนี่ย ก็มีคนขอ ทางตำรวจขอกล้องหน้ารถเขาอะนะแล้วเขาก็ไป พาไปก็เขาก็ปลดออกถอดกล้องเนี้ยทำเห็นเลยใช่ไหมไอ้ที่นว13รถนี่ อะไรสีดำมาสด้าสีดำอะไรประมาณเนี้ยแล้วกฤษณะเขาก็บอกเลยว่าตอนนั้นตำรวจเขาก็โทรมาเร่งเลย ให้รีบเอามาส่งกฤษณะก็กะจะไปหาที่ ก๊อปนะ จะไปก๊อป memory card แต่มันไม่ทันเขาต้องให้รีบให้มากฤษณะก็ไปให้กฤษณะก็แบบ เปิด นิดเดียวมาประมาณนั้นนะว่ามันก็มีรูปมีอะไรประมาณเนี้ยแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นกล้องก็ไปอยู่กับ ตำรวจ ที่ นนทบุรี จนกระทั่งนานหมดจากกฤษณะก็มาเป็น พระท่านเดชา เนาะเพราะท่านต้องให้เกียรติท่าน พระท่านเดชาก็มาอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคุณชวัฒน์โลมากุลอะไรประมาณเนี้ย ช่วงที่เป็นคุณชวัฒน์โลมากุลเนี่ยได้อะไรเยอะมาก ได้อะไรเยอะมาก จนต้องมีการสกัดคุณชัยวัฒน์ แล้วคุณชัยวัฒน์ตอนนั้นก็แกก็ไป โรงพัก แม่ไปด้วยแบบไม่แน่ใจไปขอกล้องคืนตอนแรกทางตำรวจ ท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วย้ายเปลี่ยนหน่วยงานแล้วเปลี่ยนจาก ดาวเงินเป็นไม่ใช่ดาวเงินละ ท่านนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไรประมาณเนี้ยหาไม่เจออะไรประมาณเนี้ยจนตอนหลังเขามีการขุดว่าถ้าหาไม่เจอฉะนั้นนะก็ไปเจอในลิ้นชักเขาก็เอามาดู ก็ได้แล้วทีนี้ในลิ้นกล้องที่มันมานั่นนะ อันนี้ผม ฟังจากปากนะ เท็จจริงยังไงก็ไอ้นั่นนะมันมี error ได้นะ คุณชัยวัฒน์เขาบอกว่า พอดีนะในช่วงนั้นมันหายไป ช่วงวันที่ นั่งรถ กลับมามันหายไปคือมัน มีหายอ่ะ เขาก็เลยไปที่ ไม่ได้ชนนะเนี่ยหล่นเองนะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้อภัยคนโกหกนะเห็นไหมประชาชนเป็นพยาน มาแล้ว
ติดกับอะไรได้บ้าง
แล้ว พอกล้อง เขาก็ นะโอ้ยเป็นหมื่นเลยเขาก็ใบเสร็จมาให้แต่เขากู้แค่ช่วงนั้นนะ เขากู้แค่ช่วง ตี 3กว่าของวันที่25คือกู้ช่วงที่ออกจาก อู่ NBC มา บ้านที่ ประเสริฐมนูกิจอะไรอ่ะเขากู้แค่นั้นก็ตามที่เห็นทางเราก็จะเห็นไงมีการขึ้นทางด่วนมีการผ่านตรงสามแยกเกษตรมีโน่นนี่คือก็มีเยอะอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้เนี่ย ตอนนั้นน่ะ คุณแม่เนี่ยได้ถอนการเป็นโจทก์ร่วมครั้งที่หนึ่ง พอมีกล้องหน้ารถขึ้นมาเนี่ย เขาก็เอาไปยื่น ขอเป็น โจทก์ร่วมครั้งที่สอง คุณอัยการท่านคัดค้าน ท่านบอกว่าเหมือนกับว่าเอ้ยก็ถอนไปแล้วนี่อะไรเข้าใหม่ ทีนี้คุณที่ปรึกษากฎหมายก็บอกอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ทางศาลนะทางผู้พิพากษาเนาะอะไรประมาณนี้มันไม่ เขาก็เลยให้เหตุผลว่ากล้องเนี้ยมันมีเสียง โดยไปเอาเสียงของแตงโมที่คุยกับเบิร์ตหน้าเซเว่น เอาคลิปนี้ ก่อนเป็นคลิปก่อนนั้นก่อนวันที่25ก็คือโชว์ให้ศาลดูว่า กล้องเนี้ยมันมีเสียงจริงมันมีภาพจริง ศาลก็เลย ให้ เป็นโจทก์ร่วมครั้งที่สองพอเป็นโจทก์ร่วมครั้งที่สองคราวนี้ก็คุณชัยวัฒน์ก็เซตทีมเข้ามาใช่ป่ะก็มีพยานมีการขอหลักฐานซึ่งหลักฐานพวกนี้ ก็ได้หลักฐานดีๆที่เป็นใช้ digital forensic นะเช่นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์3มิติของสถาบันวิทยาศาสตร์เช่นขอ ผลการ ตรวจรักษาของ2โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้เรื่องยาเสพติดขอโน่นขอเนี่ยขอเยอะรวมทั้งขอ Cell Site Location Information ด้วยก็คือ GPS ของโทรศัพท์ขอจากบริษัท มือถืออะไรประมาณนี้ตอนนั้น แล้วทีนี้ทาง เขาก็ไปติดต่อที่ ผู้ชื่อเลยนะกันนะเขาไปที่ AIS ก็บอกว่า อ๋อเบอร์นี้เหรอ เบอร์แตงโมเนี่ย เคยขอแล้วตอนเกิดเหตุใหม่ๆคิดว่าคดีจบแล้วนะแต่เขาขอแค่เบอร์โทรเข้าโทรออกเขาไม่ได้ขอ GPS ไม่ได้ขอ Cell Site Location Information ซึ่งมันเกิน3 เดือนแล้วก็ไม่รู้ว่า จะนั่นหรือเปล่าแต่ เบอร์มันถูกแขวน อาจจะได้เดี๋ยวเขาจะดูให้ ถ้าเบอร์ไม่ถูกแขวนนะ จบแล้วจ้า คือถ้าก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเราจะขออะไรที่กับ GPS โทรศัพท์เนี่ยเราต้องใช้เวลา ไม่เกิน3 เดือน เพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ตำรวจคือถ้าจะมารอศาลโอ้ไม่ได้ไม่ยังไงมันก็เกินแต่ว่าโอเคแต่ในเมื่อ มันเป็นเบอร์ที่ถูกแขวนเนาะแล้วหลังจากนั้นพอมาตอนหลังเนี่ยผมก็ คุณชัยวัฒน์ก็ถูกถอดตอนหลังพยานอะไรต่างๆก็ถูกยกเลิกกันไปไง ก็เลยไม่มีการ จะไปขึ้นศาล แล้ว มันมีที่ผมจำได้ก็คือว่าวันที่18 สิงหา 67ผมต้องไปศาล เป็นพยานของโจทก์ร่วมแล้วก็มันจะมีหลายคนจะมี 3-4 คนตามรายชื่อที่เราส่งให้เขาไปมีคุณต่ายสายทานมี คุณหญิงหมอมีพี่ไทยมีอะไรหลายคนคุณแม่จะอยู่วันที่17 สิงหา แล้วประมาณวันที่10 กว่าสิงหาก่อนหน้านั้น7 วันผมก็มีหนังสือจาก ทนายคลายทุกข์มาบอกว่าไม่ต้องไปศาลแล้วผมก็ดีใจนะตอนนั้นดีใจเพราะว่า ถ้าเราเข้าไปโดยที่ทนายไม่นั่นเราเข้าไปเราก็ลำบากเลยเราจะให้การทางเอกสารไม่ได้เขาไม่ซักค้านอะไร แล้วทีนี้พอมาวันที่17ตอนเย็น คือสรุปผมก็ถามกับทนายที่โทรมานะทนายแชมป์เขาก็พูดดีนะทนายแชมป์พูดดี เขาบอกว่าคุณหมอไม่ต้องไปแล้วนะครับวันที่18โอเคยกเลิกแล้วคุณแม่ยกเลิกใครบ้างก็บอกว่ายกเลิกหมดเหลือแต่คุณแม่คนเดียว โอเคก็ดีละพยานที่ผมไปติดต่อแม้กระทั่งเอ่ยชื่อไปเลยอย่างคุณกุลวดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็มีหลักฐานเรื่องแตงโมไปปัสสาวะบ้านตานิดแล้วอะไรประมาณเนี้ย มีที่ว่าสำเนาบันทึกจับประจำวันเงี้ยเขาก็เตรียมไว้หลายอย่าง รวมทั้งพวกภาพแตงโมไปทำฟันมีเราก็เตรียมมาก็คือโอเคยกเลิกไปก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แล้วพอมาวันที่17ตอนเย็น คุณต่ายสายทานก็โทรมา คุณหมอ เนี่ยคุณมาตายติดโควิดอยู่คุณแม่มาหาที่คอนโดมาขอพบจะให้ไปเป็น ตัวแทนหมู่บ้านพวกนี้ คือหมายความว่าวันที่18เดิมเขายกเลิก พยานหมดเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีใครไปคือแม่ขึ้น17ใช่ป่ะในเมื่อ18ยกเลิกหมดเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าเก้ออะไรใช่ป่ะก็ขอให้คุณต่ายไปอย่างเงี้ย คุณต่ายก็ไม่ไปบางทีติดโควิดแล้วคุณต่ายก็เอ๊ะยังไงอยู่คือจะเอาแกไปคนเดียวแกก็ไม่ไป นี่ก็คือความที่ เนาะ ส่วนมาถึงเรื่องกล้องหน้ารถเนี่ย ในเมื่อตอนนั้นก็จะมีการฟ้อง290เกิดขึ้น290ก็คือคุณชัยวัฒน์เป็น คนร่างเป็นคนเขียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณแม่โอเคเห็นด้วยวันที่2ตุลา ช่องแปดยังอยู่ด้วยเลยแต่ตอนนี้เป็นน้องหยก วันที่2ตุลาตอนเช้ายื่นศาลตอนบ่ายให้ข่าวแล้ววันที่5ตุลาก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเกิดรายการสลิปโอนเงินปลอมเอามา discredit คุณชัยวัฒน์เดี๋ยวภาค2เรื่องสติ๊กเรื่องอันนี้ไม่จบ เรื่องคุณไปแก้ สลิปไม่ได้ออกมาจากโปรแกรมแบงค์เพื่อที่จะทำให้ คุณแม่กับคุณชัยวัฒน์แตกกัน แล้วก็มีการไปแจ้งความสน.วังทองหลางด้วยแต่พอตำรวจเรียกไปให้เป็นพยานไม่กล้าไป ซึ่งสลิปนี้ตอนหลังเอามาสแกนแล้วมันไม่ขึ้นถ้าเป็นของแบงค์จริงมันต้องขึ้นตัวฟอนต์ก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่เนาะแล้วมันก็มีเหตุการณ์ว่าทำไมถึงต้องให้เงินอันนี้ มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่เงินโบนัสละ ในเหตุการณ์วันที่โอนเงินตอนเย็นมันมีหนังสือหนึ่ง ออกมาตอนเช้า ผมให้ทาง DSI ไปแล้วหนังสือนี้ พอมาพูดถึงเรื่องนี้ปั๊บพอทุกอย่างยกเลิกหมด คุณเอ็มเขาก็เลยเขาจะนำกล้องไปที่ศาลแล้วจะทำSD card อะไรไปศาลแล้วแกก็เก็บเข้า ไอ้นี่เลยเก็บเข้าเซฟของแกเลย แล้วตอนหลังก็ มีคุณแม่จะมาขออะไรให้แกก็ไม่นั่นแล้วเพราะว่าทุกอย่างนั่นหมดแล้วแต่ในอนาคต ถ้ามันมีคดีเกิดขึ้นอีกแกก็พร้อมจะเอามาใช้ ในส่วนตัวผมถ้าถามผมนะ ว่าอันที่หนึ่งผมก็เห็นแค่ว่าคลิปเนี่ย มันไม่ใช่เป็นภาพนิ่งอ่ะมันเป็นวิดีโออ่ะ แล้ว มันก็มีเสียงได้ไม่ใช่แค่มีแต่ ไอ้นั่นอย่างเดียว
อร่อยกับจานโปรดของคุณจาก Food Panda ดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
เนี่ยแต่ทีนี้เราเปิดเพลงดังกลบเอาไว้จะได้ไม่ต้องว่าอันนั้นแต่ถ้าถามโดยส่วนตัวผมว่าการพูดอะไรมันจะจริงไหมเขาคงไม่พูดเรื่องจริงมาให้ฟังหรอกแต่อย่างน้อยมันก็จับได้ว่าโกหกแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน โกหกเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3มันไม่เหมือนกันก็มันจะมีเปลี่ยนแปลงคดีในแง่นี้ในแง่เรื่อง เรื่องความไม่ตรงไปตรงมาของ คนบนเรือของข้าราชการของอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามว่าจะพลิกคดีเลยอะไรเลยเนี่ย ถ้า5คนเขาไม่ซัดทอด มันก็ลำบาก แต่ก็อย่างที่บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ซัดไม่เป็นไร ยังมี กฐินอีกเยอะแยะ ถ้าเขาจะยอมเป็นจำเลยเองไม่ซัดทอดยอมเป็นจำเลยเองไม่ซัดทอด เขาก็จะมีปัญหาแม้กระทั่งข้าราชการเนี่ยก็เริ่มมีกันแล้ว เริ่มมีกันแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะมีต่อไปอีก แล้วทีนี้ถ้าเกิด ในถามความเห็นของผมนะผมอาจจะรู้น้อยผมอาจจะไม่เหมือนคุณอาจจะมีข้อมูลเยอะแยะอะไรประมาณนี้แต่ของผมในส่วนผมคิดว่าผมใช้ข้อมูลที่สามารถตรวจสอบได้ทางนิติดิจิทัลสามารถ เป็นนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้น เพื่อที่จะทำให้คนบางคนหรือข้าราชการบางคนนั่นแต่ถ้าเขาไม่ซัดทอด เขาจะติดคุกแทนโดยไม่ลดหย่อน อันนี้เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็ไม่สามารถจะไปสาวถึงคนนอกเรือได้ แต่เราไม่รู้ว่าหลังจากที่มี DSI แล้ว หลังจากอะไรต่างๆแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหม เพราะว่าหลังจากวันที่31ตุลามันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง คือพอคดีของคุณอัดไอ้นั่นในศาลขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ทำให้มันมีหลักฐานอะไรต่างๆมาเป็นกระสอบเลยอ่ะ เนี่ยเห็นกระสอบไหมนั่นอ่ะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วโอ้โห ตำรวจ21คนแต่ละคนให้การพูดถึงหมอว่าไงแต่ละคนให้การไม่เหมือนกัน เขาการให้การที่บอกว่าทำไมต้องไปธรรมศาสตร์แต่ละคนก็ให้ไม่เหมือนกันอีก เอ๊ะมันคดีเดียวกันด้วยเนี่ยซึ่งอันนั้นอ่ะนั่นเลยรวมทั้งอะไรๆต่างๆเยอะแยะ แต่มันคงไม่มีใครโง่ถึงขนาด ไปถ่ายตอนที่กำลังกรีดกันหรอก เนาะไอ้ที่ทนายเขาบอกว่า มีคลิปกรีดขาไหมนั่นมันหนังละหนังโรคจิตแล้วเขาไม่ทำงั้นแต่พอไปเรื่อยๆมันจะมาเหมือนกัน DSI เหมือนกันการที่มี DSI การที่มี สื่อมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเราก็สามารถ พอจะทราบได้ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ได้เรื่องบางอย่างรู้ไอ้อย่างเรื่องเรือเนี่ยก่อนหน้าที่จะมี DSI เนี่ยมีใครยอมรับไหมว่า GPS มีการแก้ มีไหมไม่มี เราพูดมาจะ3 ปีแล้วก็เงียบ มีการพูดไหมว่าเรือได้ไปวัดสาราลีเรือได้ไปตรงจอดริเวอร์เดลกลางน้ำเรือได้ไป ที่โพลิทันโอเคลียเรือได้มีการวน วัดสาราลีหนึ่งรอบ แล้วก็มาวน นั่นอีกมีใครรู้ไหมไม่รู้แต่พอมี DSI เนี่ยมีได้มามีเขามาให้ DSI เราทำให้เรารู้แล้วทำให้เรารู้อ้าว มันไม่ตรงกันละ คนในเรือที่ตรวจ DNA กับคนที่ขึ้นเรือไป คนละคนกัน เนี่ยตามรายชื่อเขาส่ง DNA อย่างนี้แต่คนขับเรือเป็นคนนี้ไอ้ที่ตีสองอ่ะแล้วก็คนบนเรืออีกเฮ้ยมันคนละอย่างละเฮ้ยมีผู้หญิงขึ้นเรือด้วยเว้ยมีบังคนหนึ่งกับเมียคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอ้โหเรียกว่า เอกสารเพียบอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่า น้องจะเอาเอกสารไปทำอะไร จะไป เป็น ฆาตกรรมอำพราง การไม่ตกเรือ การที่แตงโมไม่อยู่บนเรือมันก็ฆาตกรรมอำพรางแล้วถ้าแปลง่ายๆไม่ต้องคิดมาก คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าแตงโมอยู่บนเรือจริงเปล่าคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าแตงโมตกเรือจริงเปล่าคุณต้องพิสูจน์ได้ว่าแผลโดนใบพัดจริงเปล่าถ้าไม่ใช่เหล่านี้ก็คือฆาตกรรมอำพรางแปลง่ายๆไม่ต้องไปหา คลิปเคิบที่ไหนเนาะ